โอ้โห สวยงามมากเลยค่ะ อยู่ที่วัดเขาตะแบกนะ เด็กน้องซันเดย์เขาจะขึ้นไปสกายวอล์กนะ ดูเขาจะไหวเปล่านี่เสบียงของเรานะ จะถ่ายรูปกันใช่ไหมคะ ทุกคนที่มาขอพรนะคะ ก็จะนำริบบิ้นนะ มาขอแล้วก็มาผูกไว้นะ
เป็นโบ
คำอธิษฐานของทุกคนอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วดูนะว่าจะถึงคิวใครเนาะมันก็เยอะพอสมควรนะ ส่วนใครที่มาขอแล้วไม่ได้ก็อย่าน้อยใจไปเนาะก็ดูสิคะคำขอพรของทุกคนเยอะมาก ท่านเทวดาก็จะให้ตามคิวไปเนาะแล้วแต่บุญกรรมที่ทุกคนสร้างมานะจ๊ะป๊าป๊าจะขออะไรวันนี้
นี่นี่มาแล้วซันตรงนี้ดีกว่าผูกง่ายๆลูกมา
ป๊าจะขออะไรวันนี้
ขอให้หน้าที่งานกิจขอให้มีกิจการ
ธุรกิจส่วนตัว
ธุรกิจส่วนตัว
อยากทำอะไรนะ
อยากเปิดร้านเบเกอรี่
โอ้โหร้านเบเกอรี่
แล้วก็ร้านร้านกาแฟ
หนูอยากลง
ร้านกาแฟ
หนูอยากลง
เดี๋ยวทำเค้กขายด้วย
ลงลงทุน
น้องซันจะขอเรื่องอะไรคะลูก
หนูอยากหนูอยากให้หนูตั้งใจเรียนเรียนเก่งๆ
โอเค
โอเคค่ะ ขอได้เลย
แล้วก็ขอให้อะไรสุขภาพ
แข็งแรง
แข็งแรงเพราะหนูเป็นเด็กใช่ไหมลูกโอเค
โอเค เดี๋ยวแม่จะไปขอพรกันนะแล้วใช่ไหมสองคนนี้ของแม่ก็เสร็จแล้วเอาไปกันต่อเลย let's go รอดไหมเนาะเสื้อแดงๆนะใส่เสื้อพระศิวะมาด้วยนะไหนหันมาดูซิใช่ไหมโอมนมัสศิวะขอให้พระศิวะช่วยน้องสันด้วยนะคะพูดนะเห็นไหมนะ
แล้วเขาขอไปได้ทำไมนะ
น้องเห็นเป้าหมายน้องหรือยัง
มันไม่ใช่ถ้ำนะ หนูรู้ไหมมันเป็นทางขึ้นเขา
จะไหวไหมเนาะลิงน้อยนี่แรกๆหนูเดินในร่มสิลูก
ป๊าป๊ากันไม่อ้วน
ขึ้นมาในเขาแล้วนะคะ ตอนนี้ ขึ้นถ้ำนาคานาคีมาแล้วถ้ำเขาตะแบกเราก็ต้องสู้นะ ไม่น่าเท่าไหร่นะ โอ้เริ่มเหนื่อยแล้วนะทุกคนทางชันมากนะคะ จะไปถึงเป้าหมายหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย
บอกแม่ด้วยจะถึงแล้ว
เพิ่งมาถึงจุดนี้ก็จะมีมาไหว้พระตรงนี้นะคะ
เป็น
แวะไหว้พระตรงนี้ก่อนนะคะ ทุกคนเหมือนพักเหนื่อยไปในตัวนะค่ะมากราบขอพรนะคะ น่าจะหลวงปู่ทวดนะเนี่ย แล้วก็สมเด็จพุทธจารย์โตนะ มากราบขอพรกับแม่หมวยเด้อก่อนจะเดินทางต่อ ตรงนี้ก็เหมือนว่าเราเหนื่อยแล้วก็มาแวะไหว้พระนะคะลิงน้อยก็อยากขึ้นไปข้างบนนะคะ
อย่าล้มนะล้มมันกิ้งกิ้งเลยนะ
ข้างบนนู่นนะขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวไปนั่งพักกันตรงนี้นะ สูงพอสมควรนะตัวเอง เดี๋ยวไปให้ไหว้พระข้างในนะคะ นี่คือวิวทั้งบนนะคะ บรรยากาศดีมากทุกคน สวยไหมเอ่ย แวะมาไหว้หลวงพ่อโสธรตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปต่อกันนะคะทุกคน ทางลงก็จะง่ายนะแม่หมวยชอบนะเพราะแม่หมวย เอ่อแรงโน้มถ่วงของโลกเนาะนี่ป้าป้ากับลูกเขาก็จะกลัวอยู่ตรงนู้นเนี่ย เดี๋ยวลงไปข้างล่างเลยนะคะเพราะว่าไม่สะดวกถ่ายเนาะตรงนี้เดี๋ยวโทรศัพท์ร่วงจ้ามีเด็กกลัวความสูงนะคะเห็นไหมนะ กลัวให้ป๊าป้าประกบอยู่นะ
บ๊ายบายแม่หน่อยบ๊ายบาย
ไปบายกล้องหน่อยจ้าสู้ๆค่ะลูก พุทโธพุทโธในใจไม่น่ากลัวหรอก มาซื้อบัตรอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน
ตรงนี้ไหมซันตรงนี้ซัน
ภารกิจวันนี้สำเร็จนะคะทุกคน
ถ่ายรูปไหม
ช้ำใจ
นู่นเรามาจากตรงนู้นเลยเห็นไหม
ซูมได้ซูมต้องซูมด้วยเดี๋ยวซูมมาด้วย
นนค่ะ จากข้างล่างนะคะ สูงมากเลยค่ะทุกคนโอ้แม่ก็ไม่เคยขึ้นสูงนะแบบนี้นะหมายถึงว่าเป็นกระจกอ่ะเออต้องมาเปลี่ยนใส่ถุงเท้าตรงนี้นะคะแบบนี้นี่
ไม่ไม่เพราะมันยานมันยานซันมันยาน
เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยเป็นแบบนี้นะคะ
มันยาน โอ้โหตรงนี้เย็นเจี๊ยบเลย
โห ทุกคนถึงแล้วค่ะเรียบร้อย อุ้ยมันจะหล่นไหมวะ
เขาเขาก็กลัว
อุ้ยแม่ไม่กล้าเดินนะทุกคน แม่เป็นโรคกลัวความสูงอยู่แล้วไงดูสิ ดูดูตากล้องก็ยิงใหญ่เลย
ซันลองลองไหม
คือทุกคนเสียเงินมาสี่สิบบาทเพื่อมาเดินขอบข้างข้างนี้นะไม่มีใครเดินกระจกเลยค่ะ
ดูนะป๊าป๊าจะเดินกระจกนะหนึ่ง
ดูมีพี่ๆเขาเดินอ่ะป้าเดินนะ
ไม่เอา สองสาม
เดินแบบขาแข็งมากเลยนะ
มันไปตามป๊ามา
ไปนี้
ไม่ไป
มันไปตามป๊ามา
ตลบไปดิ
แม่กลัว วันนี้พ่อลูกจะไปไหนกันต่อคะ
ซันดูเสียงองค์บาทโลกซัน
จะไปไหนกันต่อวันนี้
จะไปไหนดี
ไหว้พระเสร็จแล้ว
ไปหาหมูตะชินไหม
หมูตาหรือจะไปดูหนังคะ
ไปดูหนังดังดังดัง
ไปดูหนังแล้วนะไปดูหนัง
ไปดูสับปะเลอเสร็จแล้วค่อยไปหมูตาเนาะ
หมูตันหมูตัน
วันนี้
วันนี้ป๊าป๊าพาเที่ยวเลยใช่ไหมไปดูหนังสับปะเหร่อแล้วไปกินหมูตะใช่ไหม
วันนี้วันอะไรคะ
วันนี้วันอะไรบอกป๊าก่อนซันวันนี้วันอะไร
วันที่สิบเจ็ด
วัน วัน
ที่สิบเจ็ด
วัน
วันอะไร
วันเกิด
วัน
ป๊าป๊า
วันวันนี้ป๊าป๊าเลี้ยงใช่ไหม
ใช่วันนี้วันเกิดป๊าป๊าป๊าเลี้ยง
ขอบคุณป๊าป๊านะสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ไม่ต้องบอกว่าป๊าป๊าเลี้ยงแต่จะมีสปอนเซอร์
อ๋อสปอนเซอร์ขอบคุณใครขอบคุณใคร
เจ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  ขอบคุณ ขอบคุณพี่กุ้งกับพี่ก้อยด้วยนะคร
นัะ
บสำหรับของขวัญวันเกิดน้องนะครับ
ให้ทุกปีบอกว่าไม่เอาไม่เอาก็ยังโอนมานะคะขอบคุณบอสเด้อ
ใช่ ต้องได้พาลูกพาเมียไปเที่ยวนะครับ
แม่หมวยก็อยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเอาพูดมาฝากนะคะทุกคน
นู่นอ่ะนู่นอ่ะ